บางครั้ง ความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่ความตาย แต่คือการไม่รู้ว่าตนเองได้ตายไปแล้ว มีหลายเรื่องราวที่ผู้คนเล่าต่อกันมา ถึงการปรากฏของบางสิ่ง ที่ยังเดิน ยังคิด ยังรู้สึก แต่ไม่รู้ว่าตนเองไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไปแล้วคำถามคือ เหตุใดจิตหนึ่ง จึงไม่รู้ว่าตนเองจากโลกนี้ไปแล้ว ทั้งที่กายได้หยุดทำงานไปแล้วอย่างสิ้นเชิงคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ในเรื่องลี้ลับ แต่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติของจิต ที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้อย่างลึกซึ้ง และไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ธรรมะเหนือกาลเวลา สถานที่แห่งการฟังธรรม เพื่อเข้าใจความจริงของชีวิต ผ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง ด้วยจิตที่สงบ และเปิดใจให้ธรรมะ ได้ทำงานในหัวใจของเรา อย่างแท้จริงครับ เมื่อเราพูดถึงความตาย คนส่วนใหญ่มักนึกถึงภาพของลมหายใจสุดท้าย เสียงเครื่องวัดชีพจรที่เงียบลง หรือร่างกายที่หยุดเคลื่อนไหว แต่ในทางธรรม ความตายไม่ได้หมายถึงแค่การสิ้นสุดของร่างกาย เพราะร่างกายเป็นเพียงรูป เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย สิ่งที่ยังดำรงอยู่ต่อ คือจิต หรือวิญญาณขันธ์ ซึ่งมีธรรมชาติรู้ รับอารมณ์ และยึดถือ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตไม่ได้ตายไปพร้อมกับร่างกาย แต่จิตจะเคลื่อนย้ายไปตามแรงกรรม และสภาพของจิตในขณะสุดท้าย จะเป็นตัวกำหนดภพภูมิที่จิตนั้นจะไปเกิด ตรงจุดนี้เอง คือรากของคำว่า การไม่รู้ว่าตนเองจากไปแล้ว เพราะจิตไม่เคยมีประสบการณ์ของความตายมาก่อน ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของมนุษย์ จิตคุ้นชินกับการรับรู้ผ่านร่างกาย มองผ่านดวงตา ฟังผ่านหู รู้สึกผ่านประสาทสัมผัส เมื่อร่างกายดับ จิตจึงไม่ได้รับสัญญาณว่า นี่คือความตาย เพราะไม่เคยมีสิ่งใดในประสบการณ์เดิม ที่บอกจิตได้อย่างชัดเจนว่า การรับรู้โดยไม่ใช้ร่างกาย คือภาวะหลังความตาย จิตจึงยังทำงานต่อไป ด้วยรูปแบบเดิม ด้วยความคิดเดิม ด้วยอารมณ์เดิม และด้วยความเข้าใจเดิม บางดวงจิตเมื่อออกจากร่างแล้ว ยังคงคิดว่า ตนเองมีชีวิตอยู่ ยังคิดว่าตนเองกำลังเดินอยู่ในบ้านกำลังทำงานกำลังมองหาคนรัก หรือกำลังกลับไปยังสถานที่คุ้นเคย ไม่ใช่เพราะจิตดื้อ แต่เพราะจิตยังหลงในอัตตา ยังยึดมั่นในตัวตน และยังไม่เคยเรียนรู้ความจริงว่า ทุกสิ่งที่เรียกว่าเรา ล้วนไม่ใช่ของเรา พระพุทธเจ้าทรงเรียกสภาพนี้ว่า อวิชชา คือความไม่รู้ตามความเป็นจริง อวิชชาไม่ได้หายไปทันทีเมื่อร่างกายตาย เพราะอวิชชาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในร่าง แต่อยู่ในจิต ถ้าตลอดชีวิต จิตไม่เคยฝึกสติ ไม่เคยพิจารณาความไม่เที่ยง ไม่เคยเห็นความดับไปของสิ่งทั้งปวง เมื่อถึงเวลาที่รูปขันธ์แตกดับ จิตก็ยังไม่รู้จักการดับ จิตจึงสับสน และเข้าใจผิดว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เป็นเพียงความฝัน เป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือเป็นเพียงช่วงเวลาที่ผิดปกติ บางดวงจิตอาจเห็นร่างของตนเองนอนอยู่ แต่กลับคิดว่า นั่นไม่ใช่เรา เพราะจิตเคยผูกตัวตนไว้กับความคิด กับความรู้สึก กับความทรงจำมากกว่ากับร่างกาย เมื่อจิตยังคิด ยังจำ ยังรู้สึกได้ จิตจึงเชื่อว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ นี่คือเหตุผลที่ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงภพภูมิหนึ่ง ที่เรียกว่า เปรต ซึ่งหมายถึงสภาวะของจิต ที่ยังมีความยึด ยังมีความอยาก และยังมีความไม่รู้ เปรตในทางธรรมไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างน่ากลัว อย่างที่ปรากฏในนิทาน แต่คือจิตที่ยังวนเวียน ยังผูกพัน และยังไม่รู้จักความจริงของการจากไป บางดวงจิตอาจไม่รู้ว่าตนเองตาย เพราะจากไปอย่างกระทันหัน อุบัติเหตุ การฆาตกรรม หรือเหตุการณ์ที่รุนแรงทำให้จิตไม่มีเวลาตั้งหลัก ขณะที่ลมหายใจขาด จิตยังเต็มไปด้วยความตกใจ ความโกรธ ความห่วง หรือความกลัว สภาพจิตเช่นนี้ไม่เอื้อต่อการเห็นความจริง จิตจึงติดอยู่กับอารมณ์สุดท้าย และอารมณ์นั้นเองที่บังตาไม่ให้เห็นว่าร่างกายได้จบลงแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง แม้คนที่ตายอย่างสงบ ก็อาจไม่รู้ว่าตนเองตาย ได้เช่นกัน หากตลอดชีวิต ไม่เคยพิจารณาความตาย ไม่เคยเจริญมรณสติ ไม่เคยฝึกปล่อยวาง จิตจะไม่คุ้นเคยกับความดับ และเมื่อความดับมาถึงจริง จิตจึงไม่รู้จักมัน เหมือนคนที่ไม่เคยเห็นความมืด เมื่อไฟดับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเตรียมตัวตาย ไม่ได้เริ่มต้นในวินาทีสุดท้ายของชีวิต แต่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ การรู้จักความไม่เที่ยง การเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา การรู้ว่าความคิดไม่ใช่ตัวตน คือการฝึกจิต ให้พร้อมต่อการเปลี่ยนภพ เมื่อจิตฝึกเช่นนี้ แม้ในวินาทีสุดท้าย จิตก็จะไม่ตื่นตระหนก ไม่สับสน และไม่หลงว่าตนเอง ยังอยู่ในโลกเดิม ในตอนต่อไป เราจะพาไปดูให้ลึกขึ้นว่า ความยึดติดแบบใด ที่ทำให้จิตไม่รู้ว่าตนเองจากไปแล้ว และเหตุใดบางดวงจิต จึงวนเวียนอยู่กับสถานที่เดิม ผู้คนเดิม และเรื่องราวเดิม ทั้งที่ชีวิตได้จบลงไปแล้ว ขอให้ทุกท่าน ค่อยๆฟัง ค่อยๆพิจารณา และค่อยๆเห็นความจริงไปพร้อมกันครับ
เมื่อเราพูดถึงการไม่รู้ว่าตนเองจากไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องมองให้ลึกลงไป ไม่ใช่เรื่องของโลกหลังความตาย แต่คือความยึดที่จิตแบกติดตัวไป จิตไม่เคยเดินทางเพียงลำพัง ทุกครั้งที่จิตเคลื่อน ย่อมมีสัมภาระติดไปด้วยเสมอ สัมภาระนั้นคือความรัก ความหวง ความโกรธ ความแค้น ความกลัว และความอยาก สิ่งเหล่านี้เองที่กลายเป็นเชือก รั้งจิตไว้กับโลกเดิม แม้ร่างกายจะหมดหน้าที่ไปแล้ว ลองพิจารณาดูให้ดี ในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อใจเรายึดอะไรบางอย่างมาก แม้เพียงชั่วคราว ใจก็แทบไม่รับรู้อะไรอื่น คนที่กำลังโกรธจัด แทบไม่รู้สึกถึงเสียงรอบตัว คนที่กำลังหลงรัก แทบไม่เห็นข้อเท็จจริงอื่นใด นอกจากสิ่งที่ตนอยากเห็น ความตายก็เช่นกัน ถ้าขณะจิตสุดท้าย จิตเต็มไปด้วยความยึด ความยึดนั้นจะทำให้จิตไม่เปิดรับความจริงใหม่ แม้ความจริงนั้นจะคือการเปลี่ยนภพ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า จิตในขณะสุดท้ายเป็นตัวกำหนดทิศทางของการเดินทางต่อไป ถ้าจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความห่วงใยคนข้างหลัง ห่วงลูก ห่วงคู่ชีวิต ห่วงทรัพย์สิน ห่วงงานที่ยังไม่เสร็จ จิตจะไม่ยอมไปไหน เพราะคิดว่ายังมีหน้าที่ต้องทำ จิตลักษณะนี้จึงวนเวียนอยู่ใกล้สถานที่เดิม คนเดิม และเรื่องเดิม ไม่ใช่เพราะมีใครดึงไว้ แต่เพราะจิตไม่ยอมปล่อย ความไม่รู้ว่าตนเองตายจึงไม่ได้เกิดจากความมืดหรือความลี้ลับ แต่เกิดจากความแน่นของอัตตา อัตตาคือความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้เลือก เป็นเจ้าของ ตราบใดที่อัตตายังแข็งแรง จิตจะไม่ยอมรับความจริงใดที่ทำลายภาพของเรา และความตายคือการทำลายภาพนั้นอย่างสิ้นเชิง จิตที่ยังยึดว่าเราคือพ่อ เราคือแม่ เราคือหัวหน้าครอบครัว เราคือเจ้าของบ้าน เมื่อร่างกายดับ บทบาทเหล่านั้นหายไป แต่จิตยังไม่ยอมรับ จิตจึงยังคิด ยังห่วง และยังพยายามควบคุม สิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้ว นี่คือสภาพของจิตที่ไม่รู้ว่าตนเองจากไปแล้ว บางดวงจิตไม่เพียงแต่ไม่รู้ว่าตาย แต่ยังพยายามสื่อสารกับคนที่ยังมีชีวิต แต่เพราะไม่มีร่าง การสื่อสารนั้นจึงออกมาในรูปของความรู้สึก ความฝัน หรือความไม่สบายใจที่คนเป็นไม่เข้าใจที่มา พระพุทธเจ้าทรงไม่สนับสนุนให้หลงอยู่กับการตีความเหล่านี้ แต่ทรงชี้ให้เห็นรากของปัญหาคือความยึด ถ้าจิตปล่อยวางได้ ไม่ว่าจะอยู่ในภพใด จิตก็จะไม่ทุกข์ แต่ถ้าจิตยึด แม้อยู่ในภพมนุษย์ ก็ทุกข์ไม่ต่างกัน อีกเหตุหนึ่งที่ทำให้จิตไม่รู้ว่าตนเองตาย คือความคุ้นชิน ตลอดชีวิต จิตคุ้นชินกับโลกแบบหนึ่ง ตื่นนอน กิน ทำงาน พูดคุย พักผ่อน เมื่อร่างกายดับ จิตยังคงสร้างภาพของโลกเดิม จากความจำ ภาพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากตาเห็น แต่เกิดจากสัญญา คือความจำ สัญญาขันธ์ยังทำงานได้ แม้ไม่มีร่าง จิตจึงยังเห็นบ้าน เห็นถนน เห็นผู้คน ในแบบที่เคยเห็น เพราะสิ่งที่จิตเห็นไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นโลกในความทรงจำ เมื่อจิตอยู่กับโลกในความจำ จิตจึงไม่รู้ว่าโลกภายนอกนั้นไม่ได้มีให้เข้าถึงอีกแล้ว นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญสติอยู่กับปัจจุบัน เพราะคนที่อยู่กับปัจจุบันจะไม่หลงอยู่ในภาพจำ และเมื่อถึงเวลาที่ทุกอย่างดับ จิตจะไม่สร้างโลกหลอกขึ้นมาหลอกตนเอง การไม่รู้ว่าตนเองตายจึงเป็นผลโดยตรงของการไม่เคยรู้จักปัจจุบันอย่างแท้จริง เมื่อยังมีชีวิตเราหลงอยู่กับอดีตหรืออนาคต เมื่อร่างกายดับ จิตก็ยังหลงเช่นเดิม เพียงแต่ไม่มีร่างคอยดึงกลับมา บางดวงจิตไม่รู้ว่าตนเองตาย เพราะยังรออะไรบางอย่าง รอคำขอโทษ รอการให้อภัย รอการยอมรับ หรือรอการกลับมา การรอคือการไม่ยอมจบ และตราบใดที่จิตยังไม่ยอมจบ จิตก็จะไม่ก้าวไปข้างหน้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกสิ่งที่ยังค้างคาคือภาระของจิต และภาระนั้นจะหนักที่สุดในขณะที่ไม่มีร่างช่วยแบกรับ ถ้าชีวิตนี้เราไม่เคยฝึกจบเรื่อง ไม่เคยให้อภัย ไม่เคยปล่อย ไม่เคยวาง เมื่อถึงเวลาที่ต้องจาก จิตก็จะไม่รู้ว่าควรไปทางไหน เพราะจิตไม่เคยฝึกการไปต่อ ในตอนถัดไป เราจะพิจารณาให้ลึกลงไปอีกว่า จิตแบบใดที่มีแนวโน้มจะรู้ตัวเร็วเมื่อร่างกายดับ และจิตแบบใดที่มีแนวโน้มจะหลงอยู่กับโลกเดิมเป็นเวลานาน
ขอให้ทุกท่านฟังต่อด้วยใจที่นิ่ง และเปิดพื้นที่ในใจ ให้ความจริงค่อยๆ ปรากฏขึ้นครับ
เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจเริ่มตั้งคำถามในใจว่า ถ้าเช่นนั้น จิตแบบใดกันที่เมื่อร่างกายแตกดับแล้ว สามารถรู้ตัวได้เร็ว และจิตแบบใดที่มีแนวโน้มจะหลงอยู่ โดยไม่รู้ว่าตนเองจากโลกนี้ไปแล้ว คำตอบนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ในรูปของชื่อเรียก แต่ทรงอธิบายไว้ผ่านสภาพของจิต จิตที่รู้ตัวได้เร็ว ไม่ใช่จิตที่ฉลาดทางโลก ไม่ใช่จิตที่มีความรู้มาก และไม่ใช่จิตที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คือจิตที่คุ้นเคยกับความจริง ความจริงในที่นี้ไม่ใช่ความจริงของเหตุการณ์ แต่คือความจริงของธรรมชาติ คือความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน และความดับไปของทุกสิ่ง คนที่ในชีวิตประจำวันเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เห็นว่าความสุขอยู่ไม่นาน เห็นว่าความทุกข์ก็อยู่ไม่นาน เห็นว่าร่างกายแก่ เจ็บ และเสื่อมลงทุกวัน จิตของคนเช่นนี้จะไม่ตกใจมาก เมื่อถึงเวลาที่ร่างกายหยุดทำงาน เพราะจิตคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลง และไม่ยึดว่าร่างกายนี้จะต้องอยู่ตลอดไป ในทางกลับกัน จิตที่หลงอยู่กับโลกเดิมนาน มักเป็นจิตที่หนีความจริงมาตลอดชีวิต ไม่อยากคิดถึงความแก่ ไม่อยากพูดถึงความเจ็บ ไม่อยากมองความตาย และเชื่อว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว เมื่อความตายมาถึงจริง จิตจึงไม่มีเครื่องมือในการรับมือกับมัน จิตจึงปฏิเสธ ไม่ยอมรับ และสร้างภาพอื่นขึ้นมาทดแทน พระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้ว่า คนที่ไม่เคยฝึกว่ายน้ำ เมื่อถูกโยนลงน้ำ ย่อมตื่นตระหนกและจมน้ำได้ง่าย การตายก็เช่นกัน ผู้ที่ไม่เคยฝึกตายก่อนตาย คือไม่เคยพิจารณาความดับ เมื่อถึงเวลาจริง จิตจะไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้จิตรู้ตัวได้เร็ว คือสติ สติคือความรู้ตัว ไม่หลง ไม่ไหลไปกับอารมณ์ คนที่มีสติในชีวิตประจำวัน แม้ไม่ได้นั่งสมาธิเป็นชั่วโมง แต่รู้ตัวเวลาโกรธ รู้ตัวเวลาโลภ รู้ตัวเวลาใจฟุ้ง จิตของคนเช่นนี้จะมีแสงสว่างอยู่ภายใน เมื่อร่างกายดับ สตินั้นจะไม่ดับตามไปทันที สติจะทำหน้าที่เหมือนแสงไฟดวงเล็ก ที่ส่องให้จิตเห็นว่า สภาพนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่จิตจะไม่หลงคิดว่าตนเองยังมีชีวิตแบบเดิม ตรงข้ามกับจิตที่ขาดสติ จิตที่ปล่อยให้อารมณ์พาไปตลอด โกรธก็โกรธสุด รักก็รักสุด กลัวก็กลัวสุด จิตแบบนี้เมื่อออกจากร่างจะถูกอารมณ์สุดท้ายกลืนกินอย่างสมบูรณ์ อารมณ์นั้นจะกลายเป็นโลกทั้งใบของจิต จนไม่มีพื้นที่ให้เห็นความจริงอื่นใด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อารมณ์คือสิ่งที่หลอกจิตได้ง่ายที่สุด เพราะอารมณ์ทำให้จิตรู้สึกว่านี่คือความจริง ทั้งที่ความจริงนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้จิตไม่รู้ว่าตนเองตาย คือความคาดหวัง บางคนจากไปด้วยความคาดหวังว่าจะได้เจอคนรักอีก จะได้กลับบ้าน หรือจะได้เริ่มต้นใหม่ในแบบเดิม ความคาดหวังทำให้จิตสร้างภาพอนาคต ทั้งที่อนาคตนั้นไม่ได้มีในรูปแบบที่จิตคุ้นเคย เมื่อภาพไม่ตรงกับความจริง จิตจะเลือกที่จะอยู่กับภาพ แทนที่จะอยู่กับความจริง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องการปล่อยวางมากกว่าการแสวงหา เพราะการแสวงหาคือการมองไปข้างหน้า แต่การปล่อยวางคือการยอมรับสิ่งที่กำลังเป็น จิตที่ปล่อยวางได้จะไม่ดิ้นรนเมื่อโลกเดิมสิ้นสุดลง จิตจะไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่จะเห็นว่าสิ่งนี้ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย และการเห็นเช่นนี้คือจุดเริ่มต้นของการรู้ตัวว่าตนเองได้จากภพเดิมมาแล้ว ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่เจริญสติและเจริญปัญญาแม้ยังไม่ถึงพระนิพพาน เมื่อถึงเวลาตายจิตจะไม่หลงและไม่ตกต่ำ ไม่ใช่เพราะมีใครมารับ แต่เพราะจิตไม่หลงทาง ในตอนถัดไปเราจะพิจารณาอีกมุมหนึ่งที่ละเอียดและสำคัญมาก คือเหตุใดบางดวงจิต แม้จะเริ่มรู้ว่าตนเองไม่ได้อยู่ในโลกเดิม แต่กลับไม่กล้าไปต่อ อะไรคือสิ่งที่ทำที่จิตลังเล กลัว และเลือกที่จะวนเวียนอยู่ แทนที่จะก้าวไปตามกระแสของธรรม ขอให้ทุกท่านฟังต่อด้วยใจที่อ่อนโยน และซื่อสัตย์ต่อความจริงของตนเองครับ
เมื่อจิตเริ่มรู้สึกว่า สภาพที่ตนกำลังเผชิญอยู่นั้น ไม่ใช่โลกแบบเดิม ไม่ใช่การมีชีวิตเหมือนที่ผ่านมา ช่วงเวลานี้เองคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุด เพราะแม้จะเริ่มรู้ แต่ไม่ได้แปลว่าจิตจะกล้าไปต่อ หลายดวงจิตเริ่มรับรู้ว่าตนเองไม่สามารถสัมผัสโลกได้เหมือนเดิม พูดแล้วไม่มีใครได้ยิน จับแล้วไม่มีใครรู้สึก พยายามแทรกแซงอะไรก็ไม่เกิดผล จิตเริ่มตั้งคำถาม เริ่มสงสัย เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร แต่แทนที่จิตจะยอมรับ กลับเกิดความกลัวขึ้นมาแทน ความกลัวในที่นี้ไม่ใช่ความกลัวผี ไม่ใช่ความกลัวสิ่งลี้ลับ แต่คือความกลัวที่จะไม่มีตัวตนแบบเดิมอีกต่อไป ตลอดชีวิตที่ผ่านมา จิตผูกคุณค่าของตนเองไว้กับบทบาท หน้าที่ ความสัมพันธ์ และการเป็นที่ยอมรับ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถยืนยันตัวตนให้จิตได้อีก จิตจึงรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญสลาย และความกลัวนี้เองที่ทำให้จิตไม่กล้าไปต่อ จิตเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่คุ้นเคย แม้พื้นที่นั้นจะเป็นเพียงเงาของโลกเดิม ดีกว่าการก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความกลัวเกิดจากการยึดถือ เรากลัว เพราะกลัวเสีย กลัวหาย กลัวหมด กลัวไม่เหลือ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากลัวจะเสีย ไม่เคยเป็นของเราเลย เมื่อจิตยังไม่เห็นความจริงข้อนี้ จิตจึงยึด และเมื่อยึด จิตก็กลัว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตไม่กล้าไปต่อ คือความรู้สึกผิด บางดวงจิตเริ่มรู้ว่าตนเองจากไปแล้ว แต่ยังมีเรื่องค้างคา ยังมีคำพูดที่ไม่ได้พูด ยังมีการกระทำที่ยังไม่ได้ชดใช้ ความรู้สึกผิดทำให้จิตเชื่อว่าตนเองไม่สมควรไปต่อ จิตจึงลงโทษตนเองด้วยการวนเวียนอยู่ในสภาพเดิม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้จิตจมอยู่กับความรู้สึกผิด แต่ทรงสอนให้รู้ทัน ความผิดเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย การแบกมันไว้ไม่ได้แก้ไขอดีต มีแต่ทำให้ปัจจุบันหนักขึ้นเท่านั้น อีกเหตุหนึ่งที่ละเอียดมากคือความเคยชินกับการควบคุม ตลอดชีวิต บางคนคุ้นเคยกับการเป็นผู้ตัดสินใจ เป็นผู้สั่ง เป็นผู้กำหนดทิศทาง เมื่อถึงสภาพที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย จิตจะต่อต้านอย่างรุนแรง จิตไม่ยอมรับว่าตนเองไม่ได้เป็นศูนย์กลางอีกต่อไป จิตจึงเลือกที่จะอยู่ในโลกที่ตนยังคิดว่าควบคุมได้ แม้จะเป็นเพียงภาพในความจำ นี่คืออัตตาในรูปแบบที่ละเอียดมาก ไม่ใช่อัตตาในรูปของความโอ้อวด แต่เป็นอัตตาในรูปของการไม่ยอมปล่อยอำนาจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาคือสิ่งสุดท้ายที่จิตจะยอมปล่อย แม้ผู้ปฏิบัติธรรมยังต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นอัตตาอย่างแท้จริง แล้วจะนับประสาอะไรกับจิตที่ไม่เคยฝึกดูตนเองเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตไม่กล้าไปต่อ คือความไม่เชื่อ บางดวงจิตไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อในภพภูมิ ไม่เชื่อในการเปลี่ยนผ่าน เมื่อประสบสภาพใหม่ จิตจึงไม่มีกรอบในการทำความเข้าใจ แทนที่จะยอมรับ จิตกลับปฏิเสธ และยึดติดกับคำอธิบายเดิม จิตบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ความตาย นี้ต้องเป็นความฝันหรือความผิดพลาดบางอย่าง และการปฏิเสธนี้เองที่ทำให้จิตติดอยู่ระหว่างทาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความเชื่อไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่ความเห็นถูกต่างหาก ความเห็นถูกคือการเห็นตามเหตุปัจจัย ไม่ฝืน ไม่ดื้อ และไม่ปฏิเสธความจริง เมื่อจิตเริ่มยอมรับ แม้เพียงเล็กน้อยว่า สภาพนี้ไม่ใช่ชีวิตแบบเดิม ประตูบางอย่างจะเริ่มเปิดออก ไม่ใช่ประตูของสถานที่ แต่เป็นประตูของความเข้าใจ
จิตจะเริ่มคลาย เริ่มเบา และเริ่มไม่ดิ้นรน และในความไม่ดิ้นรนนั้น หนทางใหม่จะค่อยๆ ปรากฏ ในตอนสุดท้ายเราจะกลับมาที่คำถามสำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าหลังตายแล้วจะเป็นอย่างไร แต่คือในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เราควรเตรียมจิตอย่างไร เพื่อไม่ให้หลง ไม่ให้กลัว และไม่ให้ติดค้าง เมื่อถึงวันที่ต้องจากโลกนี้ไป ขอให้ทุกท่านฟังต่อด้วยใจที่สงบ เพราะตอนสุดท้ายนี้ไม่ได้พูดถึงความตาย แต่พูดถึงการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงครับ
เมื่อมาถึงตรงนี้คำถามสำคัญที่สุด อาจไม่ใช่คำถามว่า หลังความตายจะเป็นอย่างไร แต่คือคำถามที่ย้อนกลับมาหาเราในปัจจุบันว่า ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เรากำลังเตรียมจิตของเราไว้แบบไหน เพราะความจริงคือ ช่วงเวลาหลังความตายไม่ได้เริ่มต้นหลังลมหายใจสุดท้าย แต่มันเริ่มต้นจากวิธีที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน ถ้าชีวิตนี้เราใช้ชีวิตด้วยความเผลอ ด้วยความหลง ด้วยการไหลไปตามอารมณ์ โดยไม่เคยหยุดดูใจตนเอง เมื่อถึงวันที่ร่างกายหยุด จิตก็จะเผลอแบบเดิม หลงแบบเดิม และไหลไปแบบเดิม เพียงแต่ไม่มีร่างคอยดึงสติกลับมาอีกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่ความหลงต่างหากที่น่ากลัว เพราะความหลงทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ทั้งในขณะที่มีชีวิต และในขณะที่ชีวิตสิ้นสุดลง ถ้าเราหลงอยู่กับบทบาท เราจะกลัววันที่บทบาทหายไป ถ้าเราหลงอยู่กับความสัมพันธ์ เราจะทุกข์เมื่อความสัมพันธ์สิ้นสุด ถ้าเราหลงว่าร่างกายคือเรา เราจะสับสนเมื่อร่างกายแตกดับ แต่ถ้าเราเริ่มเห็นตั้งแต่วันนี้ว่า ทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา และไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เมื่อถึงวันที่ต้องจาก จิตจะไม่ตกใจมาก เพราะความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับจิตอีกต่อไป การเตรียมตัวเพื่อไม่ให้ไม่รู้ว่าตนเองจากไปแล้ว ไม่ได้หมายถึงการท่องคาถาหรือรอใครมารับ แต่คือการฝึกให้จิตรู้จักจบ จบความโกรธ จบความแค้น จบความค้างคา และจบความอยาก ทีละเล็ก ทีละน้อย คนที่ฝึกจบเรื่องในชีวิตจะไม่ติดค้างเมื่อถึงเวลาจบชีวิต คนที่ให้อภัยเป็นจะไม่แบกใครไว้ข้ามภพ คนที่รู้จักปล่อยจะไม่กลัวการเปลี่ยนผ่าน พระพุทธเจ้าทรงสอนมรณสติ ไม่ใช่เพื่อให้กลัวตาย แต่เพื่อให้รู้คุณค่าของการมีชีวิต เมื่อเรารู้ว่าทุกวันอาจเป็นวันสุดท้าย เราจะไม่ผัดวันในการทำความเข้าใจตนเอง เราจะไม่ปล่อยให้ใจเต็มไปด้วยของหนัก โดยหวังว่าค่อยไปจัดการทีหลัง เพราะความจริงคือไม่มีใครรู้ว่าทีหลังจะมาถึงหรือไม่
การไม่รู้ว่าตนเองตาย เกิดจากการไม่รู้จักตนเองตั้งแต่ยังมีชีวิต แต่การรู้ตัวเมื่อถึงวันสุดท้าย เกิดจากการรู้จักใจในทุกๆวัน ถ้าเราฝึกสังเกตใจว่าอะไรทำให้เราทุกข์ อะไรทำให้เรายึด และอะไรทำให้เราไม่ยอมปล่อย วันหนึ่ง เมื่อร่างกายวางลง จิตจะไม่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพราะจิตจะเห็นว่านี่ก็เป็นเพียงอีกการเปลี่ยนผ่านหนึ่งในกระแสของเหตุและปัจจัย ไม่มีใครหายไป มีเพียงรูปแบบหนึ่งที่สิ้นสุด และอีกรูปแบบหนึ่งที่เริ่มต้น แต่ถ้าจิตไม่ยึด ไม่ว่าจะเริ่มหรือจบ จิตก็ไม่ทุกข์ และนี่คือหัวใจของคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ ไม่ใช่เพื่อโลกหน้า แต่เพื่อเดี๋ยวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ หากธรรมะในวันนี้ช่วยให้ใจคุณสงบลงได้ แม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมะเหนือกาลเวลา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราส่งต่อเสียงธรรมะให้ก้องอยู่เหนือกาลเวลา ขอให้ทุกดวงใจ พบความสงบและแสงแห่งปัญญาครับ